สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ชมภูนุช เผื่อนพิภพอาจารย์ประจำจากสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ก็กลับมานะคะพบกันกับบวกลบคูณหารการคำนวณพื้นฐานของวิทยาศาสตร์การอาหาร by ครูชมบีค่ะในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 2ยังเป็นเรื่องราวของความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆที่เราใช้ในการคำนวณกันต่อจาก EP แรกค่ะ ในเรื่องของการคำนวณนะคะพื้นฐานเบื้องต้นถ้าเรานึกถึงเราก็จะนึกถึงเครื่องหมายอย่างเช่นบวกลบคูณหารนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายเครื่องหมายนะคะที่เราใช้ในการคำนวณอย่างที่เราเห็นควบคู่กันไปกับบวกลบคูณหารก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับนะคะประมาณบวกลบเปอร์เซ็นต์มากกว่าน้อยกว่า อันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเครื่องหมายเหล่านี้อยู่บ่อยๆแล้วก็บ่อยครั้งนะคะ ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันไปถึงเรื่องการบวกการลบแล้วนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่สำคัญในการคำนวณและเราก็จะใช้กันบ่อยๆนั่นก็คือเรื่องของการคูณ เรามาทำความเข้าใจในแบบง่ายๆของเรื่องการคูณก่อนแล้วกันนะคะ การคูณเนี่ยเราก็จะเห็นเครื่องหมายนะคะเป็นเหมือนตัว x นะคะที่เราใช้ในการ เขียนสูตรในการคำนวณ ในการคำนวณเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการคูณนะคะก็จะเป็นเรื่องของการบวกที่ซ้ำๆกันมีผลให้จำนวนเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ โดยที่ เรานะคะก็จะเห็นว่า มีเครื่องมือที่ช่วยนะคะในเรื่องของการคูณเวลาเราคำนวณเนี่ยอย่างในส่วนของ การใช้ การท่องสูตรคูณนะคะเป็นตารางหรือแม้แต่อุปกรณ์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นอย่างเป็นเครื่องคิดเลขนะคะหรือจะเป็นทางใน มือถือของเรานะคะก็มีอุปกรณ์ที่ช่วยเราในเรื่องของการคูณ คราวนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะคูณนะคะเราสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายด้วยตัวเราเองนะคะตัวอย่างเช่นถ้ามี6คูณด้วย3นะคะเราก็จะเห็นเขาเขียนเป็นเครื่องหมาย6แล้วก็คูณนะคะแล้วก็3เราก็จะเรียกว่า6คูณด้วย3หรือ6คูณ3หมายถึงอะไรก็หมายถึงการบวกจำนวน6เข้าไปนะคะซ้ำๆกันเนี่ย3ครั้ง3ชุดชุดละ6นะคะ อ่ะยังไง เราก็มาดูถ้าเราเขียนเป็นตัวเลขนะคะเราก็จะเห็น6คูณ3เท่ากับ18ก็หมายถึง6บวกกันนะคะซ้ำๆนะคะ3ครั้งหรือ3ชุดก็6บวก6บวก6ก็จะได้ออกมาคือ18อันนี้ก็คือความหมายของการคูณนั่นเองเป็นการบวกที่ซ้ำๆกันมีผลให้จำนวนเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ในกรณีที่เรานะคะมี การจะแบ่งจำนวนในการทดลองนะคะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะต้องมีการแบ่งกลุ่มแบ่งจำนวนของตัวอย่าง กลุ่มที่เราต้องการจะทดสอบนะคะให้เท่าๆกัน จากนั้นเนี่ย การที่เราจะหาวิธีการคำนวณช่วยก็จะใช้เรื่องของการคูณการหารการบวกการลบ ในสัดส่วนถ้าเราพูดถึงเรื่องของการคูณนะคะเราก็จะมีชุด3ชุดที่มีจำนวนเท่ากันในโจทย์ที่นี้ก็คือ6เราก็จะเห็นว่า3แถวนะคะ1 2 3แถวที่1มี6แถว2มี6แถว3มี6แล้วก็ นำมารวมกันก็จะได้18ซึ่งนั่นก็คือไม่ว่าเราจะเขียนในลักษณะที่ใช้เครื่องหมายคูณหรือใช้เครื่องหมายบวกที่เป็นนิยามของการคูณก็จะได้ค่าออกมานั่นก็คือค่าที่เป็นการบวกซ้ำๆมีผลให้จำนวนเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณหรือคือการคูณนั่นเองค่ะ อาจจะ มีเครื่องมือนะคะที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องการคูณมาตั้งแต่เด็กนะคะเด็กๆเราก็อาจจะได้ท่องกันมาแล้วนะคะเรื่องของสูตรคูณนะคะเราก็จะท่องตั้งแต่สูตรคูณแม่2นะคะเรื่อยมาจนถึงแม่12จริงๆนะคะก็สามารถที่จะท่องไปได้ถึงแม่13 14 15ก็สามารถที่จะท่องได้นะคะเวลาเราท่องอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราหาจำนวนรวมอย่างทวีคูณได้อย่างรวดเร็ว อาจจะไม่ต้องท่องแล้วก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีตารางแบบนี้เนี่ยอยู่ใน ข้อมูลที่เราสามารถที่จะ search หาได้นะคะเราก็สามารถที่จะ search แล้วก็เก็บไว้ได้ เราก็จะเรียกสูตรคูณนี้นะคะว่าเป็น multiplication table นั่นเอง คราวนี้เรามาดูโจทย์นะคะอย่างเรื่องของการทดลองทางวิทยาศาสตร์การอาหาร ในบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกหรอกว่าเรื่องนี้ต้องใช้เรื่องของการคำนวณเป็นเรื่องการคูณนะคะแต่ถ้าเราเห็นโจทย์แบบนี้นะคะเราสามารถที่จะใช้การคำนวณแบบคูณเข้ามาช่วยแก้โจทย์ได้นั่นเองตัวอย่างค่ะโจทย์บอกว่าให้ทำนะคะ tenfold serial dilution ก็คือให้ทำการเจือจางแบบเป็นซีรีส์นะคะที่10เท่า ตั้งแต่ ที่ ระดับนะคะ10 ลบ 1ถึง10 ลบ 10ที่มีปริมาตร10มิลลิลิตรเพื่อใช้ในการทดสอบทางจุลชีววิทยา เราทำอย่างไรนะคะเราก็ต้องตีโจทย์นะคะว่าเราจะต้องเตรียมนะคะอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำการเจือจางของสารตัวนี้ เวลาเราทำการทดสอบนะคะเราจะต้องทำซ้ำซ้ำก็จะทำกันอยู่ที่ประมาณ3ซ้ำนะคะดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะทำไดลูชันที่มีอัตราส่วนของสารต่อตัวทำละลายง่ายๆเลยนะคะก็คือ1:9 สมมุติว่าจะต้องเตรียมที่10เท่า ตั้งแต่ 10 ลบ 1 ถึง 10 กำลังลบ 10 ปริมาตร 10 ml สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหลอดทดลอง จากนั้นนะคะก็ทำการ เตรียม นะคะตัวทำละลายที่ปริมาตร 9 ml จำนวน 10 หลอด เริ่มการเจือจาง โดยดูดสารที่ต้องการเจือจางมา 1 ml หรือมิลลิลิตร ใส่ลงไปในหลอดแรก ผสมให้เข้ากันดี จากนั้นก็ดูดสารนะคะจากหลอดแรกนะคะออกมา 1 มิลลิลิตรหรือ ml ใส่ในหลอดที่ 2 ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงหลอดสุดท้าย หลอดสุดท้ายก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 10 ml หรือ 10 มิลลิลิตร ในขณะที่หลอดอื่นๆจะมีอยู่ที่ปริมาตร 9 มิลลิลิตรนั่นเอง และในโจทย์นี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเราเตรียม1นะคะ1ชุดที่ 10 หลอดนะคะดังนั้นเวลาเราทำการทดลองทางจุลชีววิทยาเราจะทำ3ซ้ำเราก็จะต้องเตรียมหลอดด้วยกันทั้งหมด3ชุด ชุดละ10ก็จะเป็น30หลอดนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนของอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เกี่ยวกับการคำนวณทางวิทยาศาสตร์อาหารหรือการคำนวณโดยทั่วๆไปนะคะในเบื้องต้นก็คือเรื่องของการหาร การหารเนี่ยจะเป็นการแยกจำนวนออกนะคะโดยจำนวนที่เราแยกออกเนี่ยจะเป็นกลุ่มในจำนวนที่เท่าๆกัน ตัวอย่างเช่น6ถูกหารด้วย3นั่นก็หมายความว่าถ้าเราต้องการแยกจำนวน6ออกจาก3กลุ่มนะคะแบ่งออกให้เป็นกลุ่มกลุ่มละเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้โดยปริยายนะคะเมื่อเราเห็นโจทย์แบบนี้เนี่ยต้องใช้การคำนวณในเรื่องของการหารนั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะเราก็จะเขียนสูตรของการหารนะอาจจะใช้เครื่องหมายหารนะอย่างที่เห็นทั่วๆไปหรือเราจะใช้เป็นเครื่องหมายเหมือน slash นะคะก็จะเป็น6นะคะ slash 3ก็คือ6หาร3นะคะตัวนี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่า6ถูกหารด้วย3จะเท่ากับ2อย่างเช่นถ้าเรามีกลุ่มตัวอย่างนะคะที่เราต้องการอยากจะแบ่งกลุ่มออกมาในจำนวนที่เท่าๆกันหรือในทางที่เราเรียกนะคะก็จะเป็นเหมือนการที่เราเรียกว่าเป็นการแบ่งจำนวนแบบ fair sharing นะคะก็คือแบ่งออกมาในจำนวนกลุ่ม ที่มีจำนวนอยู่ในนั้นเนี่ยเท่าๆกัน ในที่นี้เราแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะให้เท่าๆกันมีจำนวนด้วยกันทั้งหมด6ก็จะได้ออกมาด้วยกันเนี่ยคือ3กลุ่มกลุ่มละ2นั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะในเรื่องของการหารก็เหมือนกับการคูณเหมือนกันคือจะมีสูตรที่ช่วยให้เรานะคะ ในการรู้ว่าถ้าเราจะนำ6ถูกหารด้วย3จะได้เท่าไหร่นะคะก็จะมีสูตรให้เราท่องเหมือนกันแต่ก็จะไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าการท่องสูตรหารเนี่ยอาจจะทำให้ข้อมูลเนี่ย มา ทับซ้อนนะคะหรือว่าจำสับสนกับในเรื่องของตารางที่เป็นสูตรคูณดังนั้นเนี่ยตารางที่เป็นสูตรคูณก็จะได้รับความนิยมในการนำมาท่องมากกว่าส่วนการหารก็จะใช้ในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการคำนวณมาช่วย ค่ะเรามาดูที่โจทย์นะคะสำหรับเรื่องของตัวอย่างที่เราใช้วิธีการหารเข้ามาช่วยในการคำนวณตัวอย่างเช่นนะคะโจทย์เนี่ยให้ทำการแบ่งมะเขือเทศจากไร่คุณชายที่ได้รับมาจำนวน10กิโลกรัมเนี่ยนะคะมาเป็นตัวอย่างในการทดสอบเนี่ย เพื่อนำมาศึกษาถึงวิธีการปอกเปลือกที่เหมาะสมที่จะทำให้ได้ปริมาณของเนื้อมะเขือเทศมากที่สุดก็มีวิธีการปอกเปลือกนะคะที่แตกต่างกันที่จะนำมาทดสอบเนี่ย4วิธีด้วยกันวิธีแรกนะคะก็คือ chemical peeling เป็นการปอกเปลือกโดยใช้สารเคมีแล้วก็วิธีที่2 infrared peeling เป็นการใช้อินฟราเรดนะคะในการปอกเปลือกวิธีที่3 steam peeling เป็นการใช้ไอน้ำแล้วก็วิธีที่4ค่ะคือ flame peeling เป็นการใช้ไฟนั่นเองนะคะในการปอกเปลือกมะเขือเทศ เราก็จะรู้แล้วแหละว่าเราจะต้องเตรียมมะเขือเทศที่เราได้รับมา10กิโลกรัมเนี่ยออกมาแบ่งเพื่อกระจายนะคะในจำนวนที่เท่ากันให้เข้าสู่วิธีการปอกเปลือกทั้ง4วิธีที่เท่าๆกันแล้วก็มาทำการศึกษาเก็บข้อมูลถึงปริมาณเนื้อมะเขือเทศที่ได้มากที่สุดจากการปอกเปลือกในช่วงที่เป็น finished product นั่นเอง ดังนั้นนะคะเมื่อเราได้ มะเขือเทศมาตอนนี้เรามี10กิโลกรัมเราต้องทำการแบ่ง4วิธีก็ง่ายๆเลยนะคะก็คือเราจะเอา4เนี่ยไปหาร10หรือที่เรียกว่า10ถูกหารด้วย4ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแบ่งนะคะมะเขือเทศออกมาเนี่ยได้ด้วยกันทั้งหมด4วิธี4กลุ่มกลุ่มละ2กิโลกรัมครึ่ง เพื่อเข้าสู่เรื่องของการปอกเปลือกนะคะในวิธีการต่างๆจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบแล้วแหละว่าเราจะ หาเปอร์เซ็นต์ผลผลิตที่ได้หรือหาปริมาณยิวนะคะจากการปอกเปลือกนั้นเนี่ยได้อย่างไรค่ะค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนเรื่องของ การคำนวณนะคะเราได้พูดกันไปแล้วแหละในเรื่องของบวกลบคูณหาร อย่างที่บอกว่าเครื่องหมายอื่นๆที่เราจะได้เห็นนะคะก็ยังมีอีกนะคะเราอาจจะเห็นจากการที่เราจดบันทึกด้วยตัวเองนะคะเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็อาจจะต้องมีการ ส่งให้คนอื่นเนี่ยอ่านต่อเพื่อที่จะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะใช้เครื่องหมายนะคะที่เป็น symbol ทางสากลเนี่ยมาช่วย สัญลักษณ์นะคะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะรวมถึงสามารถที่จะหาได้จากอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือเรา อย่างเช่นในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าในส่วนของข้อมูลที่เป็นเอกสารอ้างอิง เป็นหนังสือต่างๆ เราก็จะเห็นเครื่องหมายต่างๆ เหล่านี้ ที่เราเรียกกันว่าเป็นสัญลักษณ์การคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็น Math Symbol นะคะก็จะเห็นว่ามีหลายๆตัวนะคะที่เราคุ้นเคย แล้วก็หลายๆตัวหลายๆสัญลักษณ์ที่ไม่ได้คุ้นเคย อาจจะเป็นทางเฉพาะหรือลงลึกในเรื่องของการคำนวณนั้นๆ โดยในส่วนของเครื่องมือที่เราเห็นนะคะลูกคิดเนี่ยเขาก็นับว่าเป็นเครื่องคิดเลขยุคแรกๆนะคะที่ประกอบไปด้วยโครงสี่เหลี่ยม มีแกนร้อยตัวลูกคิดกลมๆนะคะสำหรับใช้นับเลขเลื่อนขึ้นลงได้นะคะเรื่องการ ใช้ลูกคิดในการคำนวณเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ในสมัย อดีตแล้วนะคะมีการใช้มาในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ใน หลายๆพื้นที่ภาคส่วนหลายๆภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นอย่างในส่วนที่บาบิโลน โรมันนะคะจีน ญี่ปุ่น แต่ที่รู้จักกันดีก็คือลูกคิดแบบจีนนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของลูกคิดที่เด็กๆสมัยนี้ก็มีการใช้เรียนนะคะที่เราเรียกกันว่าการเรียนเลขแบบ จินตคณิต ก็มีการสอนกันอยู่นะคะเพื่อช่วยในเรื่องของการฝึกในเรื่องของความจำนะคะทักษะการคิดเลขนะคะที่จะปูพื้นฐานให้กับเด็กๆในเรื่องของทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณ ซึ่งนะคะในปัจจุบันนะคะก็มติการประชุมว่าด้วยมรดกโลกครั้งที่8เนี่ยประจำปี 2556 ของคณะกรรมการองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกเขาก็ประกาศเป็นทางการให้อุปกรณ์อย่างลูกคิดจีนนะคะถือเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของโลกเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของอุปกรณ์ที่ช่วยในการคำนวณนะคะเป็นอย่างมากเลย โดยในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการคำนวณนะคะนอกจาก ลูกคิดนะคะเราก็ยังมีในส่วนของ ตารางที่เป็นตารางสูตรคูณนะคะหรือเป็นตารางสูตรหารนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นมากว่านั้นอีกนะคะอย่างเป็นในเรื่องของเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขเนี่ยก็จะแบ่งได้หลากหลายรูปแบบนะคะมีทั้งเครื่องคิดเลขทางด้านการเงิน เครื่องคิดเลขเป็นในส่วนของ เชิงวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าเครื่องคิดเลขแบบพื้นฐาน ก็มีในหลากหลายรูปแบบนะคะให้เลือกใช้ในการคำนวณให้เหมาะสม นอกจากนั้นนะคะก็ยังพัฒนามานะคะในรูปของคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มาจากภาษาละตินนะคะซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยก็หมายถึงการนับหรือการคำนวณ นะคะโดยพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะพุทธศักราช 2525 ให้ความหมายของคอมพิวเตอร์ไว้ว่าเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติทำหน้าที่เหมือนสมองกลนะคะใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆที่ง่ายและก็ซับซ้อนโดยวิธีทางคณิตศาสตร์ได้ นอกจากนั้นเนี่ยในคอมพิวเตอร์นะคะก็ยังมีฟังก์ชันการทำงานอื่นๆช่วยเนี่ยให้เราเนี่ยได้ทำงานในด้านอื่นได้ด้วยนะคะส่วนในด้านของการคำนวณนะคอมพิวเตอร์ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าช่วยเราได้แน่นอน มีโปรแกรมหลากหลายที่ทำให้เราใช้ เพื่อการคำนวณได้ง่ายขึ้น อย่างในเรื่องของการเรียน เราก็จะพบอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะที่มักใช้บ่อย ในเรื่องของการบันทึกข้อมูล การคำนวณผล การแปลผลวิเคราะห์ข้อมูลออกมาให้เรา นั่นก็คือในส่วนของโปรแกรม Excel นะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมก็คือโปรแกรมที่เราเรียกกันว่า SPSS อันนี้ก็จะใช้นะคะในการคำนวณทดลองวิจัยต่างๆ เพื่อหาสูตร เพื่อทำการเปรียบเทียบผล แล้วก็ประมวลผลออกมานะคะว่าเราเนี่ยได้สูตรไหนในรูปแบบไหน อะไรออกมาจากการทดลองนั่นเอง เครื่องคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะ ช่วยในการคำนวณของเราได้ อย่างในกรณีของ Excel นะคะที่เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะเราก็จะยังคงใช้กันอยู่นะคะถึงจะมา ใช้ตีโจทย์ทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารเบื้องต้นก็ยังต้องใช้ Excel นะคะมีในเรื่องของการบวกการลบการคูณการหาร แต่ว่าจะมีในเรื่องของการใช้เป็นสูตรเพิ่มเติมมากขึ้น อาจจะออกมานะคะหลากหลายรูปแบบ อยากจะหาค่าเฉลี่ยออกมานะคะอาจจะต้องใช้ทั้งเรื่องของการบวกแล้วก็การหาร อยากจะหาค่าผลรวมออกมานะคะเป็นหาค่า summation หรือจะหาค่า maximum หรือ minimum นะคะข้อมูลเนี่ยก็จะ บอกให้เราและเราก็ใช้โปรแกรมเนี่ยช่วยคำนวณให้เราได้ค่าที่เราต้องการออกมาได้นั่นเองค่ะ ค่ะ คราวนี้เนี่ยเมื่อเราทำการคำนวณในเบื้องต้นแล้วนะคะเราก็ ในหลายๆครั้งนะคะในหลายๆคนหลายๆนักศึกษาเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เราอาจจะเข้าไม่ถึงเรื่องของการคำนวณ เรียนไปเรารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเลยวิชาทางด้านการคำนวณนะคะก็ถ้าพูดถึงว่าเป็นวิชาทางด้านพื้นฐานก็ต้องบอกว่าไม่ยากนะคะสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย ปูพื้นฐานในเรื่องที่ง่ายไปก่อนนะคะพอเราเจอเรื่องที่ยากซับซ้อนขึ้นเนี่ยพื้นฐานเราแน่นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็หัดทำบ่อยๆนะคะก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถใช้ งานในเรื่องการคำนวณได้ดี คราวนี้เนี่ยสิ่งที่มักจะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าไม่ค่อย ถูกกับเรื่องของการคำนวณนะคะก็อาจจะเป็นในส่วนข้อเสียของการคำนวณนะคะก็คือในเรื่องของยากบางทีเนี่ยจะมองว่ายากอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะก้าวกระโดดในเรื่องของการคำนวณ ใน พื้นฐานเราอาจจะยังไม่เข้าใจเพียงพอแล้วก็ไปคำนวณในส่วนที่ยากก็เลยทำให้รู้สึกว่า โจทย์ตรงนั้นนะตรงนั้นเนี่ยมีความยากนะคะอันนี้ก็ต้องมาปูพื้นฐานซะให้แน่นก่อน แล้วก็ไม่เข้าใจนะคะเมื่อเห็นโจทย์แล้วไม่เข้าใจ ข้อนี้ก็คือก็คงจะต้องมีการตีโจทย์ นะคะแล้วก็ลอง ต้องหัดทำบ่อยๆการคำนวณการทำโจทย์วิชาเลขเนี่ยอาจจะต้องมีการฝึกหัดทำโจทย์บ่อยๆเจอโจทย์ที่หลากหลายนะคะก็จะค่อยๆจดจำรูปแบบแล้วก็เข้าใจแล้วก็สามารถ เห็นโจทย์แล้วก็ ทำการคำนวณรู้ได้เลยว่าควรจะต้องเป็นไปในขั้นตอนไหน ต่อมาก็คือข้อเสียของการคำนวณเนี่ยเป็นเรื่องไม่เห็นความสำคัญนะคะแล้วก็เลยไม่ได้ฝึกนำไปใช้ แล้วก็มีความซับซ้อนในขั้นตอนต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะเพราะว่าการคำนวณเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนวณแค่ขั้นตอนเดียวนะคะไม่ได้ทำขั้นตอนปฐมภูมิแล้วจบนะคะเราอาจจะต้องคำนวณต่อในขั้นทุติยภูมิวิเคราะห์ผลแล้วก็คำนวณตรงปลายท้ายสุดอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นก็ต้องฝึกนำไปใช้นะคะฝึกเจอโจทย์ในการคำนวณบ่อยๆก็จะช่วยได้มากเลย ส่วนข้อ ดีนะคะก็คือเมื่อเราเข้าใจโจทย์เข้าใจพื้นฐานปูพื้นฐานมาดีแล้วก็จะไม่ยากอย่างที่คิด ที่เคยคิดว่ายากก็อาจจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะเห็นโจทย์อย่างเมื่อกี้เนี่ย โจทย์ทางด้านวิทยาศาสตร์อาหารนะคะเราเห็นแล้วจะให้แบ่งกลุ่มโอ้ง่ายมากเลยค่ะก็แค่นำตัวอย่างมาจะแบ่งเป็นกี่กลุ่มก็ดูตามจำนวนนะคะแล้วก็ ใช้วิธีการที่จะมาทำให้การแบ่งกลุ่มเนี่ยเป็นไปในแบบเท่าๆกันก็คือการหารนั่นเองก็จะได้ออกมาแล้ว นะคะพร้อมที่จะ ทำการทดลองในแลบต่อไปเราก็จะรู้วิธีนะหรือจะอยากจะต้องเตรียมสารเตรียมอุปกรณ์เครื่องแก้วเตรียมหลอดทดลองก็ต้องรู้ว่าต้องทำกี่ลำดับขั้นนะคะหรือว่ามี รูปแบบปัจจัยอะไรบ้างก็ทำการ วางแผนแล้วก็คำนวณตามนั้นออกมา โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเรานำเรื่องของการคำนวณมาใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการดำรงชีวิต เราก็จะมีความคุ้นเคยกับการคำนวณมากขึ้น ค่าคำนวณที่ได้ถ้าเราใช้บ่อยๆนะคะคำนวณแม่นผลก็จะออกมามีความน่าเชื่อถือยิ่งถ้าในเรื่องของการเรียนการทดลองวิจัยนะคะมีโปรแกรมที่เป็นสากลมาช่วยอย่างเรื่องของการใช้ Excel นะคะหรือการใช้ SPSS นะคะเราก็มีการระบุอ้างอิงในโปรแกรมนะคะลงไปเวอร์ชันลงไปก็จะยิ่งช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของค่าที่เราคำนวณออกมาได้ด้วย นอกจากนี้นะคะเมื่อเราใช้การคำนวณบ่อยๆนะคะเราก็จะมีการได้ฝึกพัฒนานะคะในส่วนของสมองของเรานะคะให้ มีความ คุ้นเคยนะคะแล้วก็ได้ใช้งานอยู่บ่อยๆนะคะกับสมองซีกที่มีเรื่องของการคำนวณนะคะอย่างที่เคยบอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นทางซีกขวาหรือซีกซ้ายการคำนวณหรือทางด้านศิลปะนะคะก็จะเป็นการพัฒนาที่ไปด้วยกันควบคู่แล้วก็จะได้พัฒนานะคะในเรื่องต่างๆของการดำรงชีวิตไม่ถูกเอาเปรียบในเรื่องของ การคำนวณอย่างเรื่องของธุรกิจนะคะหรือเงินนะคะหรือการแบ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะใช้การคำนวณมาช่วยให้มีความ fair sharing มากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะเบื้องต้นนะคะของการที่เราทำความเข้าใจเครื่องหมายและก็สัญลักษณ์ต่างๆในการคำนวณเบื้องต้นเอาไว้นะคะเมื่อเราพอรู้การคำนวณเบื้องต้นรู้จักสัญลักษณ์เบื้องต้นแล้วนะคะ step ต่อไปก็จะง่ายแล้วก็เข้าใจยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ รายการนะคะก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าค่ะเวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ